สนับสนุนโดย ไมดี้ มัชเมโล่ขาว นุ่ม อร่อยมีสไตล์
ร้องทุกข์กับบรรจงนำเสนอเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับเรื่องที่ชาวบ้านไม่รับความเป็นธรรมวันนี้ก็มีเรื่องของถนนนะที่มีปัญหานะครับโดยชาวบ้านในพื้นที่ตำบลราชสถิตอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนะบอกว่ามีปัญหาเรื่องว่าถนนชลประทานคันคลองหนองขุมทรุดตัวมานานกว่าสองเดือนนะตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาปรับปรุงซ่อมแซมถนนนะครับชาวบ้านก็ไม่กล้าสัญจรไม่รู้ว่าวันไหนจะทรุดอีกขนาดพระเดินบิณฑบาตก็ยังไม่กล้ามาบิณฑบาตวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซ่อมแซมโดยด่วนนะฮะวันนี้ส่งคุณเนยณัฐนิตครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเดือดร้อนของชาวบ้านช่วงนี้ครับ
ร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลราชสถิตอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองค่ะมีการร้องเรียนผ่านรายการนะคะถึงสภาพถนนเลียบคลองชลประทานหนองขุมว่ามันทรุดตัวลงระดับความสูงเนี่ยมันลึกขนาดไหนให้คุณผู้ชมดูแบบนี้นะคะมิดศีรษะเนยนะคะลงมายืนด้านล่างเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองเมตรนะคะที่มันทรุดตัวลงมาสิ่งที่ชาวบ้านเขากังวลใจกันเนี่ยเขากลัวเรื่องของความปลอดภัยเวลาที่เขาสัญจรไปมากันนะคะตอนนี้เนี่ยยังไม่เกิดอุบัติเหตุแต่ถ้าวันดีคืนดีใครผ่านมาแล้วเป็นผู้โชคร้ายถนนมันเกิดการทรุดตัวลงไปอีกเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะว่าสภาพแบบนี้เนี่ยหลายเดือนมากๆแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเสียงในมุมของชาวบ้านสะท้อนความเดือดร้อนกันหน่อยค่ะ
มันแย่นะซ่อมไปสามครั้งแล้ว ก็มาอยู่ก็พังแบบเนี้ย พอน้ำขึ้นมาก็พังอีกแล้ว ถึงน้ำเข้าพอเขามาซ่อมเสร็จพอน้ำหน้าน้ำมา พอเดือนสิบสองฝนตกแรงอะไรแรงก็ทรุดเหมือนเดิมอย่างเงี้ย ไม่รู้มันเกิดจากอะไรตรงนั้นอะดินมันพังตลอด กลัวมันจะพังลงไป กลัวมากๆเลยแหละก็ไม่มีใครค่อยขี่แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ออกหลังบ้านกันหมดไม่ค่อยผ่านทางนี้ กลัวมันพังเพราะเราไม่รู้ว่าข้างในมันลึกแค่เข้าไปพังไปแค่ไหน เนี่ยเราไม่เห็น
รถใหญ่นี่วิ่งไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยไม่มาไม่ผ่านได้ ต้องออกหลังบ้านตลอด มาหน้าบ้านไม่ได้
เมื่อกี้ที่แม่เล่าแม้กระทั่งพระนี่ยังไม่กล้าบิณฑบาตทางนี้เลย
พระมาบิณฑบาตไม่ได้แกกลัวต้องออกนี่หลังบ้านนี่เลย ทุกวันเนี้ยมาบิณฑบาตนะ แม่ก็ไปใส่นั่นนะนั่งกันอยู่นะเก้าอี้ยังตั้งเนี่ยใส่บาตรตรงนั้นทุกวันพระบิณฑบาต
ต้องเปลี่ยนเส้นทางการบิน
อ่า
มาซ่อมให้เร็วๆ
อยากให้มาซ่อมให้ อยากให้มาช่วยเหลือ ให้หมู่บ้านดีขึ้นกว่านี้สักหน่อย ไปอยู่บ้านนอกบ้านนาก็ลำบากอยู่แล้ว นะ แล้วเป็นอย่างนี้อีกก็เลยยิ่งลำบากใหญ่
ตอนนี้มันก็ทรุดมันก็ทรุดฮวบลงไปแล้วนี้หน่วยงานนั่นเขาก็มาช่วย แต่มันก็ทรุดเหมือนเดิมอีกช่วงนั้นก็น้ำยังไม่มี แต่มันก็แบบ มันก็ทรุดลงไปแบบว่าถนนมัน ดินมันร่วนมันทรุดไป
มันทรุดไป
อืม
จากเดิมๆที่ริมๆตอนนี้กินมาถึงตรงกลางเรียบร้อยแล้ว แล้วเวลาเรา
ใช่ ก็กลัวอยู่
กลัวเรื่องอะไรบ้างแม่
ก็กลัวว่าเราขับขับไปเกิดทรุดไปเราก็เป็นอันตรายกับตัวเองอีก ก็ค่อยๆหลบมาบางรถใหญ่เขาก็ไม่ค่อยมากันเพราะว่าเขาเขียนป้ายไว้ก็ไม่มีรถที่จะนั่นอ่ะ
ไม่มีใครกล้ามา
ไม่มีใครกล้ามาก็วอนให้ให้ให้พวกที่รับผิดชอบให้เขามา ทำให้เพราะว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยฝากคุณบรรจงเป็นกระบอกเสียงหน่อยนะคะ
ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงพูดคุยกับนายจิรทีพทวีสุขนายกองค์การบริหารส่วนตำบลราชสถิตให้ข้อมูลว่าทางอบต.ทราบปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่เรื่องถนนทรุดตัวเป็นอย่างดีพร้อมชี้แจงว่าถนนเส้นดังกล่าวตัวผิวจราจรอยู่ในความรับผิดชอบของอบต.แต่แนวตลิ่งและภายในลำคลองอยู่ในความรับผิดชอบของกรมชลประทานแต่สาเหตุหลักมาจากการทรุดตัวของแนวตลิ่งที่ดึงผิวจราจรให้ทรุดตัวลงตามซึ่งที่ผ่านมาเคยเกิดการทรุดตัวไปแล้วและทางอบต.ได้ดำเนินการแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นด้วยการนำไม้มาปักเป็นแนวป้องกันตลิ่งแต่ก็ต้องยอมรับว่ายังคงเกิดปัญหาซ้ำเดิมอยู่และทางอบต.เองก็ได้ทำหนังสือไปยังกรมชลประทานเพื่อขอความอนุเคราะห์ในการซ่อมแซมซึ่งทางกรมชลประทานลงพื้นที่ตรวจสอบและแจ้งกลับมาว่าในการดำเนินการนั้นจำเป็นต้องใช้งบประมาณจำนวนมากซึ่งขณะนี้ทางกรมชลเองก็ยังไม่มีงบประมาณที่จะมาดำเนินการซ่อมแซมจึงได้แนะนำให้ทางอบต.เสนอแผนเพื่อขอให้ทำแนวเขื่อนป้องกันตลิ่งและเป็นการแก้ปัญหาในระยะยาวไปยังกรมชลประทานซึ่งขณะนี้ทางอบต.เองได้ทำหนังสือไปเรียบร้อยแล้วแต่ยังคงต้องรอความชัดเจนจากกรมชลประทานอยู่ว่าจะสามารถใช้งบประมาณส่วนไหนและในปีงบประมาณใดมาดำเนินการได้บ้างแต่อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านในพื้นที่ทางอบต.จะส่งทีมช่างประเมินและซ่อมแซมเพื่อให้สามารถสัญจรได้อย่างปลอดภัยไปก่อนค่ะ
ผมก็ได้ประสานต่อไปทางชลประทาน ซึ่งซึ่งเขาดูแลเรื่องตลิ่งเรื่องคลองอยู่เนี่ยนะ ก็ขอความอนุเคราะห์เขาให้เขาส่ง วิศวกรหรือว่าช่างโยธาของเขามาช่วยดูให้หน่อยว่าวิเคราะห์ให้หน่อยว่ายังไง แล้วมีงบสนับสนุนไหม มีงบมาดำเนินการให้ผมไหม ตอนนี้ก็ประสานกันอยู่อีกที ก็รอลุ้นว่า ไม่แน่ว่าจะงบกลางของปีหกแปดจะทันหรือเปล่า ถ้าไม่ทันก็น่าจะเป็นหกเก้า แต่อันนี้เราก็คุยกันไว้พอดีช่างของผมว่างอยู่ด้วยพอดีกลางเดือน เนี่ยเดี๋ยววันจันทร์จะมาแล้วเดี๋ยววันที่สิบหกจะมาเราก็กะว่า จะต้องเอาอะไรจ่ายขาดของเราไปทำที่มันบรรเทาตรงนี้ก่อน อีกระยะหนึ่ง
อย่างไรก็ตามนะคะภายในสัปดาห์หน้าทางองค์การบริหารส่วนตำบลราชสถิตจะส่งทีมช่างลงพื้นที่ประเมินในจุดที่ถนนทรุดนะคะเพื่อทำการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นส่วนแผนในระยะยาวขณะนี้ได้มีการเสนอแผนขอการสร้างเขื่อนป้องกันแนวตลิ่งนะคะไปยังกรมชลประทานเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังคงต้องรอความชัดเจนอยู่ค่ะข่าว Workpoint ช่วยคนไทยและไขความจริงสันติร่วมพุ่มและสุภกรอำนาจวงศาถ่ายภาพณัชนิตเทียนน้อยรายงาน
คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับช่องทางในการร้องทุกข์กับบรรจงส่งรายละเอียดข้อมูลของท่านนะครับมาทางกล่องข้อความหรือ inbox นะฮะไปที่เพจ Facebook บรรจงชงข่าวนะครับส่งมาทางกล่องข้อความหรือ inbox ไปที่เพจ Facebook บรรจงชงข่าวคลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้นะครับ